ปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าจะบอกว่าเยาวชนคือความหวังของสังคม และถือว่าเป็นกำลังสำคัญครับในการพัฒนาประเทศชาติให้เท่าทันกระแสสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ในปัจจุบันครับเราได้เห็นเยาวชนในหลากหลายแง่มุมมากขึ้น ซึ่งในวันนี้นั้นคอลัมน์มุมเยาวชนครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามอีกหนึ่งแง่มุมดีๆของเยาวชนที่น่ายกย่องและควรนำเอาไปเป็นแบบอย่างครับ
สวัสดีค่ะ มุมเยาวชนวันนี้พาคุณผู้ชม มาดูอีกหนึ่งมุมของเยาวชนที่ทำดีเพื่อสังคม นั่นก็คือเยาวชนจิตอาสาของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เดินเข้ามาเห็นป้ายหน้าศูนย์เขียนว่า Fix It Center คือศูนย์อะไรพี่อยากรู้ค่ะ
คือศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับ Fix It Center จะมีอยู่สองแบบก็คือ Fix It ที่ตั้งถาวรและ Fix It ที่ไปตามชุมชนนะครับ Fix It ที่เราอยู่นะตอนนี้คือ Fix It ที่ตั้งถาวรเพื่อให้ชุมชนได้เข้ามาหรือว่าชุมชนได้ละแวกใกล้เคียงได้เข้ามาใช้งานบริการกับเราได้ แล้วก็ Fix It ที่ ไปตามสถานที่ต่างๆ หรือชุมชนนะครับ ก็คือเราจะแบ่งจุดไปเรื่อยๆ ตามชุมชนที่ต้องการอยากจะซ่อมครับ
แล้วอย่างที่นี่ที่เขาเป็นถาวรนี่คือเราเนี่ยรับมาจากชุมชนชาวบ้านแถวแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ และชาวบ้านที่รู้ข่าวหรือว่าเรากระจายข่าวไปแล้วว่าที่นี่คือจะเป็น Fix It ที่ถาวรจะมีนักศึกษาเราจะมาช่วยเหลือกันอยู่ที่นี่ผลัดเปลี่ยนกันไว้ ชาวบ้านก็จะทยอยกันเข้ามาใช้บริการกับเราครับ
แล้ววัตถุประสงค์หลักของศูนย์นี้คืออะไร
วัตถุประสงค์หลักที่เรา ทำขึ้นมานะครับ เพราะว่า Fix It Center เนี่ยช่วยสร้างให้เราอ่ะ มีพัฒนาการในการเรียน และก็เอาวิชาชีพในการเรียนเรามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ช่วยเหลือ ประชาชนได้ด้วยครับ
อืมแล้วอย่างเราเนี่ยถือว่าเป็นเยาวชนจิตอาสาเนาะที่ได้มาออกศูนย์ Fix It Center เนี้ย แล้วเราได้นำวิชาเรียนมาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างในการซ่อม
อย่างเช่นวิชาเรียนที่เราได้นำมาประยุกต์ใช้นะครับ วิชาเครื่องเสียงเราก็จะได้มาซ่อมลำโพงหรือว่าเครื่องใช้ วิทยุ ครับ วิชาทีวีเราก็จะมี การได้ซ่อมทีวีที่เราได้ ชาวบ้านได้เอามาให้เราดู ว่ามันซ่อมยังไงครับ
อืมแล้วอย่างน้องซันเองเราเรียนแผนกอะไรคะช่าง
ผมเรียนแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็จะซ่อมประมาณเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ภาคขยายเสียงครับ
อ๋อแล้วอย่างเนี้ยที่เขาเอามาให้ซ่อมเนี่ยเป็นอาการยังไงที่เรากำลังซ่อมอยู่เนี่ย
นี่คือมันเปิดไม่ติดยังไม่ทราบสาเหตุว่าอาการเป็นยังไง เพราะว่าเครื่องก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว
ครับ
คือเขาอยากจะนำกลับมาใช้ มันเป็นเครื่องของชุมชนครับ
แล้วเราก็ต้องมาเช็คก่อนใช่ไหมขั้นตอนแรก
ใช่ครับ
อืมว่าเกิดเป็นยังไงเราถึงจะได้ซ่อมถูกจุดเนาะ
ครับ
เออแล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ยเรามีศูนย์ซ่อมที่เป็นถาวรคือที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ศูนย์ซ่อมเอ่อชั่วคราวด้วยเราได้ไปออกมากี่ครั้งแล้วศูนย์ซ่อมชั่วคราวสำหรับตัวเราเอง
ผมซ่อมชั่วคราวก็ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งตั้งแต่เรียนมานะครับ
อืมเจ็ดแปดครั้งแล้วเจ็ดแปดครั้งเนี่ยมีครั้งไหนไหมที่เรารู้สึกประทับใจมากๆเลยที่ได้ออกไปตามชุมชน
อ่า ครั้งที่ประทับใจนะครับ การที่ผมเล็งเห็นว่าเวลาผมไปออกไป ผมจะเล็งเห็นว่า สิ่งที่ชาวบ้านหรือว่าคนในชุมชนได้เอามาให้เราซ่อมนั้น เขาก็มีความคาดหวังว่าเขาจะได้กลับนำเอากับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาได้กลับไปใช้ใหม่ในชีวิตประจำวันเขา ถ้าผมเห็นรอยยิ้มของเขา ผมก็จะมีความรู้สึกปลาบปลื้มใจครับ ว่าเราจะทำให้สิ่งของของเขาได้กลับคืนไปใช้ใหม่โดยที่ไม่ต้องทิ้ง ครับ
แล้วอย่างชาวบ้านเนี่ยมี feedback ผลตอบรับกลับมาไหมว่าหลังจากที่เราซ่อมไปได้ไปช่วยเขาแล้วเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับ แต่แบบมันก็อย่างว่าเครื่องซ่อมเครื่องเก่า มันก็ซ่อมไม่ได้หมดทุกอย่าง เพราะบางเครื่องมันก็ไม่มีอะไรที่จะผลิตขึ้นมาแล้ว มันก็เก่าเกินไป เราก็ ก็ต้องทำใจในเรื่องนี้ด้วย
เราเนี่ยจะต้องออกไปทำศูนย์ซ่อมชั่วคราวเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือวันหยุดของเราเรารู้สึกยังไงมันกระทบต่อแบบเวลา ชีวิตของเราไหม
กระทบไหมเหรอครับ ผมเป็นเด็กภาคเรียนปกติอยู่แล้ว คือวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าผมก็เออช่วยออกไปช่วยชาวบ้านดีกว่า เพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้มีประโยชน์ หรือว่าเอานำวิชาชีพที่ตัวเองเรียนมา ใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าครับ
อืมเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเยาวชนจิตอาสาเนี่ยมันให้คุณค่าอะไรต่อตัวเราบ้างคะ
คือสิ่งที่เรามอบเราไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเรากลับได้รอยยิ้มที่ชาวบ้านมอบให้กลับมาให้เรา เราก็มีกำลังใจที่จะทำงานแบบนี้ต่อไปครับ
อืมแล้วนอกจากตัวเราแล้วเนี่ยแล้วให้คุณค่ายังไงต่อสังคมบ้าง
สำหรับมุมมองผมนะครับ คุณค่าที่ผมให้ทางสังคมนี่ก็คือ สังคมจะได้รับแบบ คือ สิ่งสิ่งของที่แบบดีไม่ต้องทิ้งใหม่นะครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยในการทำความดีเพื่อสังคมเนาะพี่ก็เห็นว่าเออเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็คืออาจจะมีบางส่วนที่เขาอาจจะไม่ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรซึ่งวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมที่ทำดีเพื่อสังคม ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังความรู้สึกของน้องซันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องๆอีกสองคนกันนะคะว่าหลังจากที่เขาได้ออกศูนย์ฝึกซ่อมชั่วคราวเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างน้องวินกับน้องฟ้าใช่ไหมคะเรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ไปออกศูนย์ซ่อมชั่วคราวให้อะไรกับเราบ้างคะ
อืม
อ่ะฟ้าก่อนเลย
ผมว่าผมได้ เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วก็ได้ช่วยซ่อมของให้ คนที่มีอายุมากและเขาต้องการต้องการจะซ่อมมัน
แล้วเราเรารู้สึกว่าการซ่อมเนี่ย เราให้ทำให้เราได้ฝึกตัวเองมากขึ้นไหม
ครับ ได้ฝึกอะไรเยอะๆกว่าเดิมมากเลยครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วด้วยที่เราเรียนทางสายนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
และอย่างของน้องวินล่ะคะ
อ่าประสบการณ์ที่ผมได้ไปซ่อมมา ที่ผมไปครั้งแรกก็คือผมรู้สึกว่ามีความสุขนะครับได้ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่รู้สึกว่าเขาเอามาให้เราซ่อมแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาบางทีมันมีอาการที่มันเสียหรือจากสาเหตุอะไรที่เขาไม่ทราบเนี่ยมาให้เราซ่อมแล้วเราซ่อมคืนไป แล้วผมได้เห็นรอยยิ้มที่เขาแบบว่าได้เห็นอุปกรณ์ของเขาที่มันพังอย่างเงี้ยครับได้กลับมาใช้ได้อีกครั้งผมรู้สึกว่าผมดีใจแทนเขาด้วย เพราะว่าบางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาเนี่ย มันเก่าเกินไป บางทีเราก็ซ่อมไม่ได้มันมีปัญหาเราก็ต้องบอกเขาว่าปัญหาพวกนี้ มันเกิดจากอะไรและยังไงเราไม่สามารถซ่อมให้ได้นะครับเพราะว่ามันเก่าเกินไปอะไรประมาณนี้แหละครับ
แล้วอย่างเหมือนกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องออกไปใช่ไหมถ้ามีออกไปงานศูนย์ซ่อมทำให้เรารู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตตัวเองไหมในการที่แบบต้องไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมนะครับถ้าไม่มีธุระอะไรจริงๆก็ไม่เสียเวลาครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม
ว่าไม่นะครับมันเหมือนได้ว่าตัวเองไปเรียนรู้ในวันที่ตัวเองว่างครับ
น้องๆเหล่านี้นะคะนอกจากจะทำเกี่ยวกับตรงนี้แล้วเนี่ยยังจะออกไปตามชุมชนสำหรับประชาชนนะคะที่ให้น้องๆเนี่ยมาซ่อมก็อยากจะให้เตรียมอะไหล่หรือว่าเป็นเครื่องมือนะคะเพื่อที่จะได้มาช่วยน้องๆต่อยอดในการซ่อมแซมนี้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับมุมเยาวชนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ